สวัสดีครับผม มื้อนี้ละพาอ้ายพาน้องมาหาปลาอยู่ในหนองนี่ครับนี่ หนองนี้อยู่เตอร์สะนานานะครับนี่เพราะว่าน้ำมันแห้งมันคาดว่างแล้วครับ ปลามันขึ้นมามันก็ละมาค้างอยู่นี่ เดี๋ยวเอาเครื่องมาสูบออกครับมันสูบน้ำเสนาพร้อม ปลาขึ้นมามันค้างอยู่นี่ครับ เดี๋ยวครับจะมาเบิ่งหาปลาน้ำเดียวครับ นี่ครับนี่ น้ำจากสระครับ ก็ไหลลงไปนี่แหละครับ ลงไปหาหนองนี่แหละ ตรงล่วงอยู่ในเตอโถมองนี่แหละครับนี่ กระสูบมองนี่แหละครับ หาปลามานี่ มาเด้อหาปลาน้ำเดียวเด้อน้องเด้อ
ถ่ายหมดแล้ว
ไปรถ
มันมาได้มันเริ่มอะไรนี้ป่าแล้ว
ฝนลงยังละมาอี
โอ๊ยฝนมันก็หึ้นมาอยู่นี่ก็ เต็มตึ้งอยู่นี่แหละ
เสือพี่
คือคือทำฝ่ามือฝ่ามือ
เขาป่ายา
มันเอาป่ายา
สูบอีเหยมองนี่นะ
มันหลายโพดเอา
จุ่มลงอีอีนะ
เอามีเบิร์ดเมื่อวานนี่นะ
เออขึ้นเว้าเลยขึ้นเว้ายุบยุบไป
ไม่กินตีบนะ
จริง
นี่นี่
เออทำไมเพิ่นพลาดตุ่มลงไปหันได้ฮะ
แล้วสุนีนั่น จะบายคักปัจจันหูมัน
เอาเจอนั่นอีกบ่
โอ้โหมันเฮาหูมันมีการจกมันแล้วเฮาหูหางรถหางมัน
มีห้าวลงทอง
เฮ้ยมุดลงไปเนี่ยไปนั่งนั่งติงแล้วก็ควาดควาดควาดมือขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะปล่อยมันไป
ปล่อยมันโหลดลงทองอยู่แล้ว
นี่ก็ปูตัวเดียว
ปูตัวใหญ่เนาะ
โอ้ปลาขาวทั้งหมด
ยกได้บ่
บูครับนี่
ปลาป้อย ลูกสะ
เอาลงไหม
ตุ่ม นี่ ปิ้งปลาหอมแล้ว ขาย่างผม โอ้ยหอมละปิ้งปลากะ ตำหุ่งมานี่